<laughs> โอเคครับผมตอนนี้ตัด ฉากตัว L ตรงนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเสาก็ล้มลงมาแล้วปรากฏว่าเสาเนี่ยเขาวางจิ้มกับเหล็กไว้นิดนึงนะครับผมล้มลงมาพอดีเลยตอนนี้ก็รักดีหามจั่ว รักชั่วพวกชั่วหามเสาออกไปเอาช่วยกันยกเสาออกไป ยก ไป เออ เอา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 สิว่าจะยกกันยังไงวะ เอาเลยเว้ยรักดีหามจั่ว เออ พาไปดูจุดต่อหม้อของเสาที่เขาตั้งไว้มีน้อยเดียว เนี่ยครับผมตีนเสาอยู่แค่นี้ ตัดปุ๊บล้มตึ้งเลยดีนะจับกันทันนะครับผมทีนี้ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่รอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเดี๋ยวรอ คอน